สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป่าบนคนอีสาน มือนี้ป่าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณเมสังว่านค่ะ คุณเมสังว่านหรือว่าป่าสังว่านเนาะค่ะเพิ่นฝันว่ามีหญิงสามคนค่ะ มาบอกเลขเป็นตัวเนาะค่ะ สิเป็นตัวใดก็ไปเบิ่งไปฟังเอาน้ำกันกับความฝันของคุณเมสังวานเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่สังวานค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่สัง
ค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าหมดทุกผู้ทุกคนสวัสดี
วานค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่สังวานเนาะค่ะก็ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่น
จ้า โอ้ยแม่
สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะเนาะ
แม่พะแม่แม่มานอนนอกกับหลาน แม่กางมุ้งแม่ฮ้อน
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็เลย มานอนกับหลานบัดนี้เลยเสือบไป
ค่ะ
เสือบก็คือจั่งบ่แม่นอันจั่งใดคือคับข้างคับคาเขาขึ้นมาแม่หญิงสามคนว่า เขาเปิดประตูเหล็กเข้ามา แม่จ๋าจะนอนในนี่แม่ฮ้อน ว่ามานอนกับหลานฮ้อนจั่งใดจะว่าฮ้อนฮ้อนตั่วมันฮ้อนแม่บ่มีว่ะแม่เปิดแต่พัดลมว่ะ
ค่ะ
เด้อแม่หนูสิบอกเลขบอกโลดบอกมาอย่าตั๋วใดว่ะเพิ่นก็ว่าหกสามกับหกสี่กับกับสองห้าให้เพิ่นให้เน้นสองห้ากับหกสี่นี่ให้
ค่ะ
หก
วงกลมเลย
หกสองหกสามหกสี่
เพิ่นหกสามแล้วก็หกสี่แล้วก็สองห้า
สองห้า
เพิ่นให้วงไว้เลยนี่
อ๋อ
งวดนี้ให้เน้นๆเด้อสองหลุมนี่เพิ่นว่าหกสี่กับสองห้านี่ให้เน้นไว้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพิ่นว่า ให้วงไว้เท่านี้ละแม่กูหูเมื่อขึ้นมางองมาแหง่งเอ๊ะมันมาตัวกูคือมันแบบใดเอ่ยวะมาตัวอีกแล้วบ่
ค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณแม่มาบอก
ผีนี่เนาะ แม่ยิ่งแม่ยิ่งแม่ยิ่งมาสามคน
มีหญิงสามคนเนาะ
แม่หญิงมาสามคน
เออ เกือบสิเข้าสูสีแม่นี่ล่ะ
อ๋อ
เป็นผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าผู้หญิง
หากบ่ทันเฒ่าแห้งดอกบ่ทันเฒ่าแห้ง
กลางกลางคนเนาะคุณแม่เนาะ
เออ คนกลางประมาณสี่สิบนี่ล่ะสี่สิบสามสิบนี่ล่ะแม่ก็เลยหูเมื่อขึ้นเสด็จขึ้นห้วยอันยังเอ่ยเจ้าค่อยมาแบบ
ค่ะ
แม่ก็เลยหูเมื่อขึ้นมานึ่งเขาบาด
อืม
ก็แล้วไปบาดนี้อันยังเอ่ยเจ้าว่า
ค่ะ มานั่นมาไสแม่ มาเรือนนี่บ่
มาเฮือนนี่แล้วขึ้นเฮือนแม่นี่ล่ะจักเขามาแต่ไสแล้ว
อ๋อ
หูแต่ว่าเขามา
ในความฝันนั้นเจ้าของยังนอนอยู่หน้าบ้านบ่
เออ ก็นอนในนอกนี่ล่ะ
เพิ่นก็
เอ
เพิ่นก็ย่างมาข้างข้างนั่น
อย่างมาข้างๆเพิ่นก็ว่า แม่จะได้คือมานอนนอก คือบ่นอนอยู่ในเพิ่นว่านอนอยู่ในจังได๋แม่ฮ้อนนอนก็บ่ได้นอนก็บ่หลับแม่ว่าก็เลยมากางมุ้งกับหลานมานอนกับหลาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เฒ่าพ่อก็เลยนอนอยู่ใน
ค่ะ
หลานกับแม่ใหญ่นอนอยู่นอก
ค่ะ
นอนกางมุ้งอยู่หม้องหม้องนอกๆนี่ล่ะ
ค่ะมองประตู
ค่ะ
เออ ก็บ่แม่นประตูแท้มันอยู่เทิงๆนี่
เยี่ยงออกไปหน่อยนึง
เออ แล้วเสียบเข้านึงว่า
ค่ะ
คือจั่งเขาเข้ามา เปิดประตูเก๊เข้ามาหากเจ้าของก็เพิ่นก็เลยว่ามาบอกมางองมาแง่งขึ้นเลยได้ตื่น
เขาบอกผู้ละตัวหรือผู้เดียวบอกคุณแม่
ผู้เดียวนั่นล่ะมาบอก เพิ่นยืนเฮียงกัน
อืม ค่ะ
ผู้หนึ่งเป็นคนเว้า
แต่ว่าเพิ่
ค่ะ
เพิ่นว่า
นเข้าไปสามคนบ่ค่ะ
เออเพิ่นไปสามคนว่าหกสามหกสี่ก็สองห้าเด้อแม่เด้อเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อเด้อหนักแน่เด้อเพิ่นว่าจักสิจั่งใดแล้วเนาะเว้ย
ค่ะ
เพิ่นวงกลมไปเลยเนาะ
เพิ่นวงกลมไว้เลย อันหกสี่กับสองกับสองห้านี่
ค่ะ
ผู้ที่มาบอกนี่ปรากฏหูบ่ว่าคนทางใด
บ่รู้บ่รู้บ่รู้กันดอกบ่รู้บ่รู้บ่รู้
บ่แม่นแถวเฮาเนาะ
บ่ทายอื่น
ลักษณะถ้าบ่แม่นคนเฮาก็คือผี
เออ เออเราคิดว่ามันเป็นผีแล้วหลายคิดว่าในใจ
บ่ฮู้หน้าฮู้ตา
ค่ะ
อืมบ่รู้บ่รู้ย้านแต่ผีล่ะเดียวแน่ก็ฮอกันความคิดว่า
เพิ่นบ่ค่ะ คิดว่าผีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อือ
ค่ะ
ก็บ่แน่ล่ะเนาะก็ซื้อขึ้นซื้อลงติล่ะ
ค่ะบัดนี้บ้านเลขที่คุณแม่บ้านเลข
ค่ะ
บ้านเลขที่สิบ
ที่เท่าใด บ้านเลขที่สิบ
อืม
แต่ว่าถ้าคุณแม่ฝันเห็นผู้หญิงสามคนนี่
อืมมันสิเป็นจั่งใดแหล้วเนาะเว้ย
ถ้าสิตีก็จักสิตีจั่งใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นมาบอกเลขเนาะคุณแม่เนาะ
เออจักสิจั่งใดเออ
แต่ว่าถ้า
อือ
FC ท่านใดอยากแปลก็
คันเว้านำว่าแม่หญิงสามคนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็สิเป็นสี่สาม
โอ
รึเท่าใดก็บ่รู้นำล่ะ
้ ค่ะ
ค่ะ
แล้วแต่หากเพิ่นบอกเป็นโตเนาะ
เพราะว่าผู้หญิงก็นำสี่เนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นบอกเป็นโตว่าหกสามกับหกสี่กับสองห้า
ค่ะ
ลงไว้เลย
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็สะเดิดขึ้นเลยได้บัด
ค่ะ
หูมาขึ้นยังแจ้งแล้ว
ถ้า
มานึ่งข้าวตั่ว
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มาก็เลยก็เลยคิดอยู่
ถ้า FC ทางบ้านเพิ่นสิแปลเป็นตัวอื่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ
เออก็แล้วแต่เพิ่นแหล้วเนาะเว้ยเนาะบ่รู้เนาะบ่รู้
ค่ะ
บางคนก็สิว่า
คือกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อือ
เพิ่นบอกแล้วก็คือเอาเพิ่นบอกก็ได้เนาะ
เอ
คุณแม่
ค่ะ
อ
เนาะ
แต่ว่าก็กันสี่สามไว้นำเนาะคุณแม่เนาะ
ก็บ่รู้คือกันนั่นล่ะ เออ
ค่ะ
เออ ก็บ่รู้
เผื่อ เผื่อหลุดมาเนาะ
หกสี่โอ้หกสามก็หกสี่ก็
สองห้า
สองห้า
แต่ว่าตัวที่เพิ่นเน้น
ตัวนี้
เพิ่นเน้นหกสี่กับสองห้า
เออเออเพิ่นให้เน้นเน้นซุมนี้ล่ะจักสิแม่นรึบ่แล้วบ่รู้นำเพิ่นเนาะ
ค่ะ เน้นสองขุมเนาะคุณแม่เนาะ แต่ว่าบ้านเลขที่ก็หนึ่งศูนย์
เออ บ้านเลขที่ก็สิบหนึ่งสิบ
ค่ะ
คันเว้านำว่าสิบหนึ่งมันบ่ออก
ค่ะ
มันก็สิเป็นหนึ่งศูนย์
ค่ะ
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 ศูนย์หนึ่งก็ว่าได้
ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมารู้สึกจั่งใดคุณแม่
รู้เมื่อขึ้นมาก็มันแจ้งแล้ว มันก็ไปนึ่งข้าวแล้วบาดนี้
ค่ะ
ดีใจบ่
ดีบ่ดีแหน่ปานใดแล้วขยันเพิ่นตั๋ว
ที่
ย้านเพิ่นตัว
ดีแหน่ก็บ่ดีแหน่ปานใดแล้วเนาะแนวคนบ่เคย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ถูกเลขเนาะบ่
ค่ะ
ค่ะ
หั้นมันก็ผิดหลักหนึ่งใดช่วงมันโตมาว่าหั้นอัน
อ๋อ
ค่ะ
เก้า
ค่ะ
อันว่าเก้าหกมันก็ขึ้นเก้าเจ็ดนั่น
ค่ะ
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 บางหั้นนั่น
แม่นค่ะคุณแม่
ค่ะ
ผู้หญิงฝันขึ้น ผู้ชายฝันลงเนาะ
อืม อืม แล้วแต่เลยแล้วแต่มันสิบอกแบบใดล่ะบ่รู้นำเออ
หญิงฝันลงฝันลงชายฝันขึ้น
แล้วแต่คันผีนี่มันมันอยากอยากขึ้นแหน่อยู่ได
ค่ะ อืมค่ะ
อ๋อ
ผีก็ได้
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
เออคนบอกขึ้น
ค่ะ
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 อืม
อืมค่ะ
ก็บ่แน่หรอกลางเทื่อมันก็บอกต่ำลางเทื่อก็บอกสูง
ค่ะ ก็
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วแต่มัน
พิจารณาเอาเนาะค่ะ
กันไว้เนาะ
เออ
ค่ะคุณแม่เพิ่นก็มาให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
เออก็บ่รู้คือกันเออ
ก็เอาเป็นแนวทาง
อันเราก็บ่รู้นำละเรื่องถูกก็บ่รู้เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เราบ่รู้คือกัน
เราก็
เพราะว่าแนวทางความฝัน
เนาะนำความฝัน
ค่ะเราก็ตัดไว้เนาะ
ค่ะ
เนาะเออแม่น
ค่ะเนาะตัดหน้าตัดหลังไว้เนาะ
อืม
ค่ะ
สามตัวมีในใจบ่คุณแม่
บ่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 มีในใจดอกมีแต่สองหลุมเท่านั้นล่ะอัน
อ๋อ
มีแต่เพิ่นบอกซ้ำนี่บ่ค่ะ
ละสองอื้อ ได้บอกส่ำนี้เอง
อืม
รึสิจับใส่กันก็แล้วแต่หมู่
ค่ะ อายุคุณแม่เดะ
แล้วแต่
อายุคุณแม่เท่าใด
เท่านั้นก็69แล้ว
หกสิบเก้า
โอ้ 69
โอ้ เลขงามเนาะ
ปีหน้าก็ 70
ค่ะ ค่ะ
ปีหน้า
69 ยังเต่งตึงอยู่เดะคุณแม่
ปีหน้า 70ติล่ะปีหน้านั่น
ค่ะ
อืม ค่ะๆ
จัก
ๆ
หน้ายังใส
สิฮอดไสล่ะเป็นดูเหลือหายเข้าแต่โรงบาลบ่เข้าเข้าโรงบาล
อ่องต่องเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวไปโรงบาลจักเท่าใดเทื่อนี่
ค่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ไปอีก15นี่
ค่ะ
อืมค่ะๆ
ไปหาหมอเขานัด ไปสอบไต ไต ไต เริ่มบ่ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ๆ
ให้สุขภาพแข็งแรงเนาะคุณแม่เนาะก็ให้ถูกเลขนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
สิไปหาเขาติล่ะเออ เออ สาธุเออสาธุให้มันถูกแหน่บ่เคยถูกเลข
ค่ะ
ค่ะ ถึงงวดนี้ล่ะคุณแม่
มันย้าน ก็สิว่าบ่ถูกบ่ มันบ่อยากซื้อ มันใจออกวะวะบัดโตสิถูกบัดโตเขาให้โตแท้บ่ถูกบ่ซื้อได้บ่มัก
ค่ะ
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 บัดโตเขาขี้ตั๋ว อุ๊ย ไปดีขนาด มันเคย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
งวดนี้ล่ะค่ะมันสิ
มันเคยเป็นแนวนี้สาธุให้มันได้แหน่เด้อ
สิเข้าค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดก็ได้
งวดนี้อาจบ่แน่เนาะ
เพิ่นมาให้โชค
สาธุแหน่เออ
ค่ะเนาะ
ให้ลาภแล้วคุณแม่ เห็นว่าคุณแม่ร้อนเนาะ
เออ
เผื่อมีเงินได้ซื้อแอร์มานอนเย็นเย็นเนาะคุณแม่
เออ เออเออ
ค่ะ
เนาะค่ะ
ก็บ่แน่แหล้วล่ะแล้วแต่มันสิเป็นจั่งใดล่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ ค่ะ ก็ขอบคุณคุณแม่สังวาลย์หลายหลายค่ะ
อืม
ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลข
อืม
แนวทางความฝัน
อืม
ก็ขอให้คุณแม่นี่
อืม
สมหวังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่
จ้ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ะ
ตัวเลขของเมสังวานเนาะค่ะ
ขอบ
ตัวเลขของเมสังวานหกสี่หกสามสองห้าบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์อายุของเมสังวานเนาะค่ะหกสิบเก้าค่ะหกสิบเก้าปีเนาะค่ะ เพิ่นกันสี่สามค่ะ กันสี่สามเพิ่นฝันว่า ผีมียิ่งสามคนค่ะ มาบอกเลขหกสี่วงกลมไว้ค่ะ กับสองหาเพิ่นกะวงไว้ค่ะหกสามเพิ่นกะบ่ค่อยเน้นเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นกะบอกเพิ่นกันสี่สามค่ะสิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป่าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป่าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สุกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆ ปังๆครับตัวเลขของเมสังวานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ